สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเสียคริส ล้มต้นไม้แล้วเจ้าทีเด็ดมาไฟรอยเรา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า เอาต้น ต้นนี้มันตายแล้วครับต้นตราดเหมือนกันครับแต่มันตายแล้ว อันนี้ต้น ยืนต้นตายนะครับนี่ นี่ล้มไปแล้วหนึ่งต้น ต้องระมัดระวังนะครับการเอาต้นไม้ที่ยืนต้นตายนี่ ไม่ว่าจะเป็นรถไถไม่ว่าจะเป็นรถไมคโครนะครับ ต้องขุดให้มัน แบบผลักง่ายๆเลยครับ ถ้าเราไปผลักเลยนี่ เวลาเราผลักแล้วมันไม่ล้มอ่ะกิ่งไม้มันจะโยก นะครับ มันโยกแล้วมันก็กิ่งมันก็จะหักเพราะว่ามันเปราะแล้ว มันก็จะมาตกใส่หัวเก๋งรถเรานะครับเนี่ยตกใส่รถเราได้ เพราะฉะนั้นเราดูว่า ต้องดูเหลี่ยมให้มันดีนะครับการเอาต้นไม้ ยืนต้นตาย นะครับยืนต้นตาย เดี๋ยวมาดูอาจารย์คริสครับว่า เขาจะใช้สูตรไหนครับ อันนี้ผมก็บอกแล้วครับว่า ให้ขุดให้มันเกลี้ยงเลยนะครับ ต้องขุดให้ แบบว่าผลักง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องฝืน แต่ถ้าฝืนแล้วนี่ โอกาสที่กิ่งไม้นะครับต้น มันจะหักใส่รถเราได้ นี่ไม่ว่าจะเป็นรถไถแมคโครนะครับ ต้องระมัดระวังกันนะครับ แต่ถ้าต้นที่ ไม่ตายนะครับเราผลักยังไงก็ได้เพราะว่ากิ่งมัน มันเหนียว อันนี้ก็ขุดขุดเลาะเลาะก่อนตัดรากออกก่อน อันนี้ล้มไปแล้วต้นหนึ่ง ไอ้ต้นนี้ก็จะเอาออกนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเอาปิกอัพออกก่อน เฮ้ยเอาปิกอัพออกเร็ว แล้วก็จะให้ย้ายนะครับย้ายคันนี้ไป น่าจะไปที่โกดังเราก่อนเลย เพราะว่า ตอนเย็นก็จะย้ายนะครับคันเหลืองไปที่บ้านหนองไผ่คืนนะครับ วิ่งปากบ่อ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับนี่ดูกันห่างๆแล้วกัน เพราะว่าการ เอาต้นไม้ยืนต้นตายออกนี่มันอันตรายนะครับ ไปยืนใกล้เดี๋ยวกิ่งไม้มันตกมาใส่หัวเราได้ นั่นก็ยืนดูไกลๆก่อน ต้นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับ หาเหลี่ยมหาทรงให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า เสียคริสเขาจะ ทำยังไงอันนี้ก็สอนมาแล้วนะครับ การยืนต้นยืนต้นตายนี่อันตราย ตัดรากให้หมดก่อนแล้วผลักทีเดียวก็คือเอาแบบเบาๆนะครับ ปกติเราจะขุดไม่เยอะนะครับเราขุดไม่เยอะ แต่อันนี้คือเราไม่ประมาท นี่ขุดล้อมก่อนนะครับขุดล้อมตัดรากออกให้หมดก่อน เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่ล้วงจากตรงนี้แล้วผลักมานี่เลย พอแล้วมันจะล้มก่อนนะนะ เอ้ยไอ้นี่นี่ เอาจะล้มแล้วพี่น้อง เนี่ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เครส ไม่ได้ครับยืนฟังนี้ไม่ได้ เอ้ย เมื่อกี้กิ่งเกือบจะหักแล้วครับเนี่ยอันตรายครับ ต้องไปผลักทางกิ่งใหญ่ๆ ต้องหาเหลี่ยมให้ดีครับ ส่วนเราก็ต้องอยู่ห่างๆ อ๋อลมจะล้มล้มล้ม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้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  โอ้อันตรายครับอันตราย เอาลงสองรอบแล้วไม่ล้มครับดูรอบนี้ครับ ไม่ไปครับไม่ไป นอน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  ยังไม่ไปอีกครับ เออขอบคุณนะโอ้อันตรายนะนี่
ปุกหมด
อีว่าเดิมเจดูอันตรายนะเลย
ความร้ายนะใจ
บาดจานเวลาผลักแล้วมันไม่ไปนะถ้ามันไม่ไปมันจะตีกลับ แล้วตีกลับนี่โมยต้องจึงกอมือเลย เนี่ยไม่อยากทำเลยไอ้พวกต้นตายเนี่ย อันตรายมาก โอ้ เอาลงอกพี่น้องล้มแล้ว เอาฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ